กะสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC คือเก่าคือเดิมเนาะ สบายดีทางในต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องเปลวคือเก่าให้พี่น้องเลย มื้อนี้ก็สิเป็นมื้อส่งป้า มื้อสุดท้ายแล้วให้พี่น้องเลย สิได้ไปส่งสการทางป้า มื้อนี้ก็สิมีคนบวชนำเนาะให้พี่น้องเลย บวชนำป้ากับลูกชายแล้วก็ลูกกับหลานเนาะ รวมเป็นสี่ จะมีแม่ออก แม่ชีเนาะให้พี่น้อง แม่ชีอาจจะหลายกว่าตัว บ่ฮู้ว่าสิมีจักคนให้พี่น้อง แม่น้องเปลวก็ยังบ่ได้ถามไถ่เด้ เนาะ ขอบุญขอคุณเนาะให้พี่น้องเอ้ย ก่อนบวชขอบุญขอคุณนำผู้ที่เพิ่นเสียไปก่อนเนาะ ตู้ เวลาเขาย่อขันบอกขันเล็กน้อยยังเขาบ่จักเว้า ไอ้นะ เล็กน้อยนะ บอกเขาเด้ ย่อขันชื่อเว้าบ่เป็นได้เนาะ เว้าตามแม่ตู้ลูก บอกเขาได้ตู้เอ้ย ว่าเขาตามเจ้า เจ้าเอาไป
ไปออกไปจากหุ่น ไปให้ไปดัก ไป มันยังไปบักปีเลย ใช่ เอาไปที่ไหน ยังไปไหน ยังไปเมืองเราเลยนะ
โดย นี่เอ้ยเปลวนี่ เอ้ยเปลวสิบวชแล้วดอก มานั่งกระเป๋าแม่กูนี่
ให้หน่อยไอ้จินน่ะ
เอ้ยจิน เอ้ยจินอยู่นอกแม่นบ่
พ่อก็บ่เห็น
เอ้ยจินเมื่อใดปะจ๊ะ
นั่งอยู่
แน่ๆ เอากระตุกนะ เอากระตุกตำหัวเด้ โดย เพิ่นผูกแขน ผูกแขน ไข่ผู้หน่วยผู้หน่วยได้บ่ คำต้มเบิดแผงกะแผงหนึ่ง 30 หน่วยเนาะ อาจจะคู่อยู่มั้งเนาะ
ใจมัน
ไข่อันนั้นก็เอาไปกินได้เนาะผู้บวชกันเนาะ
เออ ผู้ละหน่วยผู้ละหน่วยผู้ได้บวชก่อนผู้บวชน้ำลังกะบ่ได้นะมันบ่พอกัน
เออ <laughs>
ได้ผักแกะ
บ่เป็นหยังเนาะ
เป็นหยังเนาะ เก่ายังว่าหน่วยเดียวกับบ่หมู่
<laughs> แม่นแหล้ว
มี หนู
เอา
เราได้กินไปตื้อแล้วจะขอเงินกับแม่ตู้
ไปย่างไปหาไปพอไปลงไปแต่ว่าอยู่พุ่นจ้ะ
ได้อยู่เนาะเราจะได้ใหญ่ก็ได้
หาลูกดีๆลูกถึงอ้ายนะ อ่ะแม่มาคือกัน แม่ขาวจักคนน่ะเนาะแม่ขาว17 18คนพุ่นจ้ะเนาะ แม่ขาวสิหลายได้แม่ขาว
แล้วบวชน้ำ แล้วเช้าก็ดี ย่อ พญาโลคาโต เช้าก็ดี พญาโลคา
เห็นบ่สีทองสิบวชแบบไอ้ปลดเด้อตุ้มหูนะเด้อสิบวชนะหั่นน่ะ ตุ้มหูนะปลดออกเด้อตุ้มหูนะ ปลดออก ใส่ผ้าเหลืองปลดออกตุ้มหู เออเพิ่นให้ปลดออก ปลดออกไปเลยถ้าผู้ใดมีตุ้มหู
อยากกินไข่
อ้าหัวเนาะ
ไป
17คนเนาะแม่ขาว17คน ผ้าขาวพ่อกันจะบ่เนาะผ้าขาว เนาะเนี่ยผ้าขาวบ่พ่อผ้าขาวพ่อกันจะบ่เนาะ ผู้ใดมีก็เอามาเนาะ เออย่าได้
อย่าแล้ว
น้องเปลวให้พี่น้องน้องเปลวไปจากบวช บวชว่าเจ้ากะ บวช แม่น ผู้ใดอยากลูกก็บ่ได้บวชนะพี่น้องไงได้ลูกหายน้ำหลังบาปอีกแน่เนาะ เออ เออ กินเนาะ ปอกกินมาเลยลูก โดย โอ้ย ถึงไปตู้นะ ยังลูก หัวนะ มา มา แม่ผูกให้ใหม่ แม่ยังลูก เจ้าบ่อยากบ่ อยากให้น้องกิน เอาไหมลูก เก็บไว้ก่อนจ้ะ
แม่อยากผูก
ชุดเจ้าเอาแต่สิ้นด้วย เสือขาวชุดเจ้ามีเอาแต่สิ้นค่ะ
ลูกว่ามีเสือน้อย
มีเสือน้อยอยู่ เอา มันเป็นชุดอยู่กะ เอา เอา เป็นชุดอ่ะ บวชบ่ได้ลูก ยังน้อยอยู่ลูกล่ะ
เอามาให้เจ้าไปบวช
แม่บ่ได้บวชดอกแม่นะ
เอาบ่มีหมู่พาไป พาไปเพิ่ม
เดี๋ยวไปแต่งเสื้อไอ้เปลว แต่งเสื้อไอ้เปลวกัน
อันนี้กินก็บ่เห็น
ใช้เบิ่งไป เบิ่งสิมันนะ เอา บ่พับเอานะ เดี๋ยวไปเอาเสื้อขาวหั่นแล้วก็ มันมีแต่เสื้อใหญ่นะ มันมีเสื้อน้อยนั่นน่ะ
มันมีแต่เสื้อใหญ่ มันมีเสื้อน้อย
แต่งตัวให้ทางน้องเปลวก่อนให้พี่น้องเอ้ย เรียบร้อย ระวังหลุดเด้อเนี่ย ระวังหลุด โอเค ถ้าเวลาหลุดก็ดึงขึ้นเด้อลูกเด้อ โอเค เดี๋ยวลงวัด เดี๋ยวลงวัดแล้วเพิ่นจะพาลงไปบวช อ่ะ อันนี้เฮ็ดใส่แอวเด้อ
ปาดบ่ได้ บ่มีปาด มือเอาให้เขา มือเอาให้ ให้มีบ่ มันแล้วได้
อ่ะ ผัดพากันเข้าห้องน้ำเนาะ เออ อ่ะ จ่ายประกันภัยให้พี่น้องเอ้ย เพื่อนละ 20,000 กีบ บรรยากาศมื้อส่งสการวันนี้เนาะพี่น้อง คึกคัก คนก็หลายมัน โอ้ย ไป เบิ่งทางในกัน มาเบิ่งทางไอ้แม่ขาวเพิ่นก่อน ได้เรียบร้อยบ่ได้ แม่ขาวไว้แจ๋วให้พี่น้องเลย <laughs> มีแต่ผู้กำลังแบบกำลังขึ้น ยังไว้บ่แจ๋วก็มีเด้อให้พี่น้องเอ้ยกำลังไปแต่งตัวกันอยู่
แม่ขาวไป
อันนั้นก็ลงวัดเพิ่นได้ลูกเอ้ยลงไปบวชอยู่วัดเพิ่นแล้วแล้วก็ขึ้นมา
เว้าลำเก่าเพิ่นเด้อ
แต่เว้าตามเพิ่นนะคือเฮาเคยบวชหั่นแหละลูกเอ้ยจำอยู่แล้วว่ะ เพิ่นให้ตามหลังก็ตามหลังเพิ่นหั่นแหละ
บวชอยู่
ฮะ
เคยบวชอยู่
ก็สิประมาณนั้นแหละ อันนี้คือสิเป็นลูกหลานเนาะให้พี่น้องเอ้ยลูกหลานไว้แจ๋ว ไป เบิ่งบรรยากาศถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งให้พี่น้องเอ้ย นี่เนาะหัวเพียงหัวเลยให้พี่น้องเอ้ยลูกหลานเราก็ได้ บ่มีไผลื่นไผเลย ไข่เป็ดไข่ไก่ทำสิเดินกันก็ได้
เนี่ยน้อง
กะซ้ายหาขวาเนาะเพิ่นให้เฮ็ดเนาะ อาจจะเปรียบเทียบกับซ้ายหาขวา อันนี้ต้องให้บ่เชียงมาเบิ่งเลยพี่น้องเอ้ยแปลว่าป้ายทางไหน ต้องให้ทิศเพิ่นมาเบิ่งนี่อันหยังก็เชียงมาเบิ่งเนาะถูกต้อง
ถึงทางบ่
แม่น
คนละทาง
โอ้อันนั้นก็คือไว้
ทางนี่
อันนี้คือเมซี่ไว้ใหญ่นิดนึง <laughs> อันนี้ก็จะเป็นลูกสาวทั้งลูกไผ่เนาะพี่น้องเอ้ยทั้งน้องๆนุ่งๆแล้วเนาะคนบวช
เอาให้เพิ่นมัดเฮ็ดมัดแอวบ่ เอามาก่อนเด้อเอ้ยมาทางแล้ว
เอาผายมัดเอาเด้อผายขาว มาหาบุกเอาเด้อน้ำผู้ใหญ่เพิ่นพี่ พี่น้องเอ้ย ปึ๊บมาเบิ่ง เคยเครื่องของเนาะพี่น้องเอ้ย อึบ อันนี้สิเป็นกระโตกหมอนเสื้อเนาะพี่น้องผ้าพัดลม แล้วก็ของที่เพิ่นมัดในนี้เนาะส่วนในนี้เพิ่นจะเอาลงไปวัง เด้อลงไปวังให้เนาะให้พี่น้องเอ้ยลงไปวัดเนาะ ไอ้ในนั้น ในกระเป๋ามีเสื้อผ้าอันโตเก่าๆนั่นน่ะเพิ่นจะเอาไปเผาให้พี่น้อง เอาไปเผาอยู่ปราสาทพร้อมกันกับไอ้โลงศพเลยพ่อพี่น้องเอ้ย เนาะเครื่องของ บ่ยังย่า เว้าดังๆ แน่ บ่ได้ยินเด้
น้ำมันสิบ่
คืออัน บวชใหม่นางขาวจังสั่งแม่ขาว เห็นมาละยายทุกขวดทุกขวด บ่พอนี่
โอ้ บ่ได้ยายนะ บ่ยายก็ได้ละว่า บ่ เพื่อนเฮาเห็นว่าสิยายนะ
เฮ็ดใหม่บัดนี้นั่น
ตั้งใหม่เลย
เก่า เฉพาะอันน่ะ คือหมู่นี่น่ะ มีกับไฟกับไม้ขีด
น่ะ เฮ็ดไปแล้วเนาะ น่ะ ตะกี้บ่ได้มี
เออ
ตะกี้บ่ได้มีนี่ จังว่าล่ะว่า
หาสิตั้งนี่บ่ หาสิตั้งนี่
หาสิเห็นเดี๋ยวนี้น่ะ แต่ก่อนนี่น่ะบ่มี
อันนี้ยายให้จัวใช่บ่ยาย
จัวกับพ่อ
แล้ว
เอ้า
เออ นั่นแหละ ตัวตะกี้เนี่ยบ่เห็น เห็นเดี๋ยวนี้นะ
บ่
หาสิเห็นวันนี้
เฮือนเฒ่าพ่อนี่คือบ่มีสิดอก
อันนี้ก็สิยายแบบ คือว่าแน่วันนี้นะ
เอ้า มันสิพอกันอยู่บ่ซะ บ่ได้พอได้ คำว่ายายคนละขวดคนละขวด
ไปซื้อมาอีกเนาะ
เฉพาะจัวก็แม่ขาว 17 คนน่ะบ่
บ้างอันหนึ่งกับอีกหนึ่งสิได้ อันหนึ่งขึ้นมายายเบิดแม่ขาวยังมา
แต่เก่ามีแต่ยายแต่บ้างใช่ไหมเนาะ เห็น
แม่น เป็นนั่นแหละแต่เก่า
เออ เอามาอีกสะ น้ำหวานบ่ได้พอกันได้นี่ เออ บ่พอ หลายแล้วแหละ อันนี้แพ็คหนึ่งมีอยู่ 9 12 เนาะ 12 22 โอ้ เหลืออยู่ เอ้า อันนี้ 12 เนาะ 24 25 26 27 28 29 30 31 32 เออ เหลือ เหลือ เหลืออยู่ เออ เฮ็ดแบบใหม่ติ ตั้งใหม่อีก ติ อันนั้นน่ะเป็นของจัวกับยาคูบ่ ว่าแล้วเฮ้ย เบิ่งหั่น
บ่เคยเห็นจักเทื่อ อาจจะเห็นเมื่อวานนี่
ตั้งใหม่ติ แม่นบ่ เอามาแต่ไสละบัดนี่
คือว่าต้นนั่น
สารวัตรเพิ่นว่าตั้ง เออ
ใหญ่เพิ่นน่ะ ลุงเข็มเพิ่นน่ะ
เออ
เฮ็ดหยังสุดกินนี่เนาะ น้ำนี่แหละ อ้าว หอมแนวไรนะ
เอาง่ายๆ ว่าเอามาแต่บ้านอื่น เอามาแต่บ้านอื่น เอามาเฮ็ดอยู่บ้านเฮา
ยันเป็น
มันบ่คือกันวะ
เลยเฮ็ดเลย
กันไปเอาบ้านเฮา
เออ จังแล้วแต่เพิ่นเนาะ เออ แล้วแต่สะดวก เพื่อนไผสะดวกเฮ็ดอะไรก็เฮ็ดได้นั่นเนาะ <laughs> ว้า อันนี้ก็คือต้นบังบ่นี่ ลงไปบังให้แล้วบ่นี่ เออ เบิ่งค่ะ นิบใส่น้ำเพิ่นก่อนซะเบิ่ง
บังสองต้นน่ะ
บ่
สองต้นเนี่ยบัง
มีบ่แนวหนีบเนาะ
มีอยู่ คือหนีบอยู่
ใส่น้ำดาวก่อน เฮากะใส่ลงไปบังติ
บังเสื้อ
ตัวหนึ่งขาว
เพิ่นใส่ถุงแล้วเนาะ ใช้ปะเอาถุงไหมเฮาได้ปะ ถุงใช้เงินนะ เห็นบ่เอ้ยนี่บ่ ใส่จ้ะ
อันนี้มันอยู่ดีบ่
บ่เห็นอันนี้เด้อ
นะมันนี่
ขาหนีบอยู่ทางนั้น
ดมได้บ่ คือจะมาว่าใหญ่กว่าแม่น
ผู้ใหญ่
ใช่แหละ
เป็นหัวของเธอ
แล้วแต่ไผสิอยากใส่ได้เนาะต้นสามัคคี ต้นใหญ่ น้ำตะกร้าบ่นี่บ่ นี่
ข้างนั้นบ่เออ
อ่ะนี่เจ้า
ไปหนีเงิน
นี่
ว่ากันนี่เคยต้น
เออใส่สูงเลยก็ได้เออ
เลี้ยงบ่ซั่นแล้ว
จะเดี๋ยวไปจะได้เห็นนะติ
อันเบิ่งยานะมีมา บอสยาใช้กันทั้งนั้นคุณน่ะนี่แหละนี่ก็ได้
เพิ่นจัดได้แม่นบ่
นี่วนว่าเออไปไปเนี่ย
อืม ไปไปพี่น้องเลย ทางแม่ขาวเพิ่นลงไปบวชได้บ่ ลงเลยบ่ เออน่ะสิพากันลงบวชได้เนาะ จักเอเบลจักมาทางไหนเห็นเท่าเอเบลนี่ จักไปน้ำไผเห็นบ่เอเบลนะ ฮะ เห็นอยู่ไส
อยู่นอกบ่
เห็น
พูดนอก
อยู่นอกบ่
นอก
เอเบลอยู่น้ำไผน่ะ ฮะ
เห็นพูดนอก
เอเบลอยู่น้ำไผ
อยู่น้ำไผ
เฮีย จักว่าอีไดบ่เข้าใจได้บัดเลย สรุปได้
แล้ว
สรุปได้เห็นหรือบ่เห็น เห็นอยู่ติ เบลได้บ่แม่นเปลวได้
เห็นบ่เบล
เบล
เห็นอยู่
เห็นอยู่ไส
เสื้อได้อยู่บ่เนี่ยอยู่พุ่นน่ะนะ เสื้อได้อยู่ซะเนาะ
เห็นอยู่พุ่น
เออเห็นอยู่เนาะ อ่ะโอเคไปพี่น้องเลย ได้ทำบรรยากาศช่วงก่อนเอา ไอ้ก่อนไปส่งสการทางป่าเนาะ บรรยากาศ ของงานให้พี่น้องเลย แต่ละวันแต่ละเฮือนกะสิคือกันอยู่บ่เนาะให้พี่น้องเลย สำหรับคลิปนี้แม่น้องเปียกก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องเพียงสนิทกันเด้อเนาะขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ที่เก่าที่เดิม ฝากมาติดตามนะครับช่องแม่น้องเปียวมาตลอดเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็คำว่าสบายดี